วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง สี่นักโทษฉกรรจ์กำระเบิดจี้ผู้พิพากษาแหกศาลจังหวัดสงขลา เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่า บ้านเมืองไหนไม่มีคือมีแปร ที่แห่งนั้นย่อมหาความสงบสุขไม่ได้ ดังนั้นทุกประเทศต้องมีกฎหมายและมีศาล คอยตัดสินคดีความ เพื่อป้องกันความวุ่นวายขึ้นทุกแห่งหน ศาลจึงมีบทบาทสำคัญมาโดยตลอด ตั้งแต่มีการตั้งกระทรวงยุติธรรมขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า นับเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว โดยมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ละครั้งมักมีความตื่นเต้นระทึกใจไม่น้อย หนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด คือเรื่องราวของสี่นักโทษ ทำการจี้ผู้พิพากษาสาวจากบัลลังก์ศาล ต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ศาลและตำรวจ จนกลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทย เรื่องราวระทึกขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาทางภาคใต้ของประเทศไทย เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เบิกตัวนักโทษทั้งสี่จากเรือนจำพิเศษสงขลา เพื่อนำตัวมาฝากขังไว้ที่ห้องขังศาลเพื่อรอการสืบพยาน โดยประวัติในแฟ้มอาชญากรรมของนักโทษทั้งสี่ ถือว่าไม่ธรรมดา คนที่หนึ่ง นายธงชัยคงทนอายุ ยี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่ในตัวเมืองท่าสลาจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ในหลายท้องที่ บางคดีตัดสินไปแล้ว แต่บางคดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีชั้นศาล คนที่สอง คือนายเกียรติทองเล็กอายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลพังคา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นผู้ต้องหาคดีปล้นฆ่าหลายคดี โดยมีทั้งคดีที่ศาลยกฟ้องไปแล้ว และคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณา คนที่สาม คือนายชาบุญยนีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่หนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมแก๊งปล้นของนายเกียรติทองเล็ก เคยต้องคดีวางเพลิงมาก่อน ศาลตัดสินจำคุก ห้า ปี ได้รับการอภัยโทษ หนึ่ง ปี เหลือโทษอีก สี่ ปีจะพ้นโทษ คนที่สี่ คือนายพยอมแสงอ่อน อายุ ยี่สิบหก ปี รูปร่างใหญ่ ผิวเนื้อดำแดง ตัดผมสั้นดำ ไว้หนวดเคราบางๆ หน้าเหลี่ยม จมูกโต ปากกว้าง มีแผลเป็นที่เหนือคิ้วขวา อาศัยอยู่บ้านเลขที่สิบ หมู่ที่สี่ ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นเพื่อนรักของนายชา ผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์และรับของโจรในหลายท้องที่ จุดเริ่มต้นของความโกลาหลในครั้งนี้ ระหว่างที่นางสาวจังหวัดสวนานนท์อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้พิพากษาศาลจังหวัดสงขลา ออกมานั่งบัลลังก์พิจารณาคดี คดีนี้พนักงานอัยการเป็นโจทก์ นายพยอมแสงอ่อนเป็นจำเลยในคดีลักทรัพย์ เนื่องจากที่นายพยอมเบิกความเสร็จแล้ว นายพยอมได้อ้างพยานมาให้การในวันนี้สามปาก โดยพยานทั้งสามเป็นนักโทษและผู้ต้องหาจากเรือนจำเดียวกัน ในวันนั้น จ่าสิบตำรวจลบมากเชื้อ ตำรวจสพอเมืองสงขลา เป็นคนทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาประจำศาล โดยนำพยานทั้งสามปากที่เป็นนักโทษ มารออยู่ที่หน้าห้องพิจารณาคดี เพื่อเตรียมตัวเข้าให้การกับผู้พิพากษา แต่จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น นายพยอมแสงอ่อน จำเลยคดีลักทรัพย์ ได้ลุกพรวดขึ้นไปบนบัลลังก์ศาล พุ่งตรงเข้าล็อกคอ นางสาวจังหวัดผู้พิพากษาสาว โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองและเจ้าหน้าที่ศาลที่อยู่บริเวณนั้น นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการตุลาการของไทย ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น ทั้งๆที่นายพยอมซึ่งเป็นนักโทษ ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอยู่ที่ข้อเท้าอย่างหนาแน่น วินาทีติดต่อกัน นายเกียรติทองเล็ก จำเลยคดีปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ ที่รออยู่หน้าห้องพิจารณาคดี ได้ทำการรูดโซ่ตรวนที่ข้อเท้าออก และพุ่งเข้าไปแย่งอาวุธปืนพกประจำตัว ของจ่าสิบตำรวจลบมากเชื้อขนาดจุดสามห้าเจ็ด จังหวะที่ทั้งสองกำลังยื้อแย่งกันอยู่ นายธงชัยและนายชาสองนักโทษที่อยู่บริเวณนั้น ได้ปรีเข้าไปช่วยแย่งปืนด้วย จนนักโทษทั้งสาม สามารถแย่งปืนจ่าสิบตำรวจลบมากเชื้อมาได้ พวกมันจึงใช้ปืนตีศีรษะจ่าสิบตำรวจลบ จนล้มฟุบลงไปกองกับพื้น ก่อนใช้ปืนที่แย่งในตำรวจมาได้ ยิงทะลุเพดานศาลไปหนึ่งนัด พร้อมตะโกนบอกให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ศาล ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะยิงไม่เลี้ยง ระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันอยู่ในศาลนั้น ปรากฏว่า มีญาติของนักโทษคนหนึ่งแอบส่งระเบิดมือแบบผิวเกลี้ยง เอ็ม ยี่สิบหก ให้กับนายชา โดยเขาส่งต่อให้กับนายธงชัยเป็นผู้ถือระเบิดเอาไว้ ผมตะโกนขู่บังคับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น ห้ามบุกเข้ามาในบริเวณห้องพิจารณาคดีโดยเด็ดขาด พลมงคลมณีลักษณ์ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาศาลเห็นเหตุการณ์ชุลมุน จึงชักปืนพกขนาดจุดสามแปด ยิงใส่คนร้ายหนึ่งนัด กระสุนถูกนายธงชัยที่ขอบตาขวา เลือดไหลซิบๆออกมา ระหว่างการดวลปืนกำลังจะเกิดขึ้น เพื่อนตำรวจได้ห้ามพลมงคลเอาไว้ เพราะกลัวตัวประกันจะได้รับอันตราย คนร้ายทั้งสี่ จึงจับตัวนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาสาว ออกไปยืนโชว์ที่หน้าต่างและชูระเบิดมือขึ้น พร้อมประกาศให้ตำรวจออกไปห่างๆไม่เช่นนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัยของนางสาวจังหวัด ขณะนั้นนายล้อมโซโต พนักงานขับรถหัวหน้าศาลอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ เมื่อเขารู้ว่า มีนักโทษจับผู้พิพากษาเป็นตัวประกัน เขารีบเข้าไปเจรจากับคนร้าย เพื่อขอให้ปล่อยตัวผู้พิพากษาสาว แต่คนร้ายไม่ยอมทำตาม เรื่องทราบไปถึงนายสุชาติ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสงขลา ซึ่งกำลังทำงานอยู่ในห้องชั้นบน พร้อมด้วยนายประมุขอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาค จึงลงมาเจรจากับคนร้ายด้วยตัวเอง แต่คนร้ายไม่ยอมให้เข้าไปในห้อง ทั้งสองฝ่ายต้องใช้วิธีตะโกนเจรจากันไปมา แต่คนร้ายไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น นายสุชาติเจรจาขอให้ปล่อยนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาหญิง โดยมีเงื่อนไขอย่างใดจะปฏิบัติตาม ทั้งนายสุชาติจะขอเป็นตัวประกันแทน แต่คนร้ายไม่ยอม โดยพูดว่า ตนพูดกับผู้หญิงง่ายกว่า กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที นักโทษทั้งสี่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดรถยนต์ให้คันหนึ่ง พร้อมกับเติมน้ำมันไว้เต็มถัง ในที่สุดตำรวจตอบตกลงตามคำเรียกร้องของนักโทษ โดยจัดรถยนต์ปิกอัพยี่ห้อไดฮัตสุ หมายเลขทะเบียนสเสือขอไข่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นรถยนต์ของเทศบาลเมืองสงขลา โดยเติมน้ำมันเพียงเล็กน้อย แล้วนำรถยนต์ไปจอดด้านหลังที่ทำการศาลจังหวัด หลังจากจัดรถยนต์ให้ตามคำขอร้องของคนร้ายเรียบร้อยแล้ว นายสมบูรณ์ศิริลักษณ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลาที่ทราบเรื่อง ได้เดินทางมาในที่เกิดเหตุพร้อมผู้ว่าราชการจังหวัด โดยผบ.เรือนจำพิเศษสงขลา ได้เจรจาขอนั่งไปกับรถของคนร้ายด้วย ซึ่งทางนักโทษทั้งสี่ก็ยินยอม ทั้งหมดจึงพากันขึ้นรถยนต์นั้น นายธงชัยหนึ่งในคนร้าย ถือระเบิดลงมาจากศาล เดินตรงไปที่รถคันที่ตำรวจเตรียมเอาไว้ให้ มันขึ้นรถไปลองเครื่องอยู่ราวห้านาที จนมั่นใจว่ารถไม่มีปัญหา มันจึงเข้าไปบอกพรรคพวกให้มาขึ้นรถ หลังจากนั้นไม่นาน นักโทษทั้งสี่ได้ช่วยง้างโซ่ตรวนที่ล่ามขาออก พร้อมกับใช้เสื้อคลุยของผู้พิพากษาสาวสวมใส่มัดร่างของเธอเอาไว้ นายธงชัยชูระเบิดเดินนำหน้าออกมาเป็นคนแรก ส่วนคนที่เหลือ ช่วยกันอุ้มร่างนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาหญิงขึ้นบนกระบะท้ายรถคอยคุมไว้ นายสมบูรณ์ขึ้นไปนั่งตอนหน้า โดยนายพยอมเป็นคนขับรถ ส่วนที่เหลือนั่งหลังกระบะ จังหวะที่นักโทษทั้งสี่คุมผู้พิพากษาสาวออกจากศาลมา มีนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามจะบันทึกภาพเอาไว้ แต่กลับถูกคนร้ายตะโกนขู่ห้ามถ่ายภาพ ทำเอานักข่าวต้องชักกล้องกลับ หลังจากนั้น รถของคนร้าย ได้วิ่งผ่านฝูงชนจำนวนมาก พุ่งทะยานออกจากที่เกิดเหตุ มุ่งหน้าไปทางวงเวียนหอนาฬิกา โดยมีตำรวจขับติดตามไปยังห่าง เนื่องจากกลัวความปลอดภัยของตัวประกันทั้งสอง ระหว่างที่นั่งรถไปกับคนร้าย นายสมบูรณ์ผบ.เรือนจำได้ถามนักโทษทั้งสี่ว่า มีคดีติดตัวแค่เล็กน้อย โทษไม่ได้หนักหนาสาหัส ทำไมถึงมาก่อคดีใหญ่โตเช่นนี้ โดยฝ่ายคนร้ายได้ตอบกลับว่าพวกเขามีคดีติดตัวหลายคดี จึงจำเป็นต้องหนี นายสมบูรณ์จึงถามไปอีกว่าแล้วหนีไปไหนถึงจะรอด หนึ่งในคนร้ายจึงเอ่ยว่า ตั้งใจจะหนีไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ตำรวจมาทราบภายหลังว่า วิธีการถอดโซ่ตรวนหลบหนีของนักโทษนั้น พวกมันได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว เพราะโดยปกตินักโทษทุกคนก่อนที่จะออกศาล จะต้องมีตรวนขนาดสี่หุน แต่ในครั้งนี้ คนร้ายได้มีการยัดเงินให้กับนักโทษ ที่ทำหน้าที่ตีตรวน โดยให้ตีตรวนแค่สองหุนแทน เพื่อให้ง่ายในการง้างออกเวลาจะหลบหนี จากนั้นคนร้าย ใช้เหล็กและด้ามแปรงสีฟันแอบงัดทีละเล็กละน้อย ก่อนจะถูกนำตัวออกจากเรือนจำไปศาล จนโซ่ตรวนหลวมได้ที่แต่พวกมันยังไม่ยอมถอดออก คนร้ายรอเวลาอย่างใจเย็นและทำทุกอย่างตามแผนที่วางเอาไว้ เมื่อขึ้นศาลมาแล้ว จึงทำการจี้ผู้พิพากษา ส่วนคนร้ายที่เหลือก็ตรงเข้าแย่งปืนจากสิบตำรวจลบมากเชื้อ แถมไม่มีใครอยากเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่ศาล ตลอดเส้นทางการหลบหนี พวกนักโทษ ทำลายร่างกายผู้พิพากษาสาวสารพัด ทั้งถีบทั้งเตะมาตลอดทาง จนร่างของเธอระบมไปทั้งตัว เธอพยายามร้องขอความปราณีแต่พวกมันก็ไม่สนใจ ยังทำร้ายร่างกายเธออยู่เป็นระยะ แต่โชคยังดีอยู่บ้าง ที่นายชาหนึ่งในคนร้าย ได้พยายามห้ามพรรคพวกเอาไว้ การทำร้ายร่างกายจึงเบาบางไปพอสมควร ระหว่างที่คนร้ายกำลังขับรถหนีอยู่นั้น คนร้ายที่นั่งอยู่ด้านหลังรถ ได้ตะโกนบอกนายพยอมคนขับ มีตำรวจกำลังตามมาจากทางด้านหลัง เมื่อได้ยินดังนั้นทำให้นายพยอมเกิดอาการฉุนเฉียว เพราะตำรวจไม่ทำตามสัญญา ก่อนจะพูดกับผู้บัญชาการเรือนจำด้วยหน้าตาขึงขังไปว่า งานนี้ตำรวจไม่ยอมทำตาม สงสัยมียิงกันเละแน่ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลา ได้ยินที่คนร้ายพูดเขาชักใจไม่ดี เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆ ตนเองกับผู้พิพากษาสาว อาจจะโดนลูกหลงก็เป็นได้ เขาจึงพยายามพูดถ่วงเวลาและบอกนักโทษทุกคนให้ใจเย็นๆโดยเขาอ้างกับพวกนักโทษไปว่า ไม่มีใครหักหลังใครหรอก ที่ตำรวจตามมาเพราะเขาเป็นห่วงผู้พิพากษาหญิงต่างหาก จะตามมารับตัวกลับไปเท่านั้น เมื่อได้ยินดังนั้น คนร้ายก็เริ่มใจเย็นลงไปมาก รถของคนร้าย ขับมุ่งหน้าไปตามถนนสายควนสะตอ เขตติดต่ออำเภอสะเดาหาดใหญ่ ถนนสายนี้สองข้างทางเป็นทางป่ารกทึบ เมื่อเข้าถึงเขตจังหวัดสตูล ข้ามเขาอีกลูกหนึ่งก็จะถึงประเทศมาเลเซีย เมื่อรถของคนร้ายวิ่งมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านแค กิโลเมตรที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ตำบลบ้านแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา คนร้ายได้ทำการหยุดรถ จากนั้นได้ไล่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลาลงจากรถ ให้ยืนคอยตำรวจที่ขับตามมาห่างๆจากด้านหลัง โดยสั่งให้บอกกับตำรวจว่า ห้ามขับรถติดตามมาเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัยของตัวประกัน ส่วนรถคนร้าย ได้เลี้ยวเข้าไปตามทางดินลูกรังข้างโรงเรียนบ้านแค จากนั้น รถได้วิ่งไปจนสุดทางลูกรัง ผู้มันตัดสินใจทิ้งรถ แล้วพากันเดินเข้าไปในป่าทึบ โดยนายเกียรติหนึ่งในคนร้าย ได้ใช้อาวุธปืนจี้ ลากตัวผู้พิพากษาสาวเดินไปด้วย ขณะที่ตำรวจก็ไล่ตามหลังมาติดๆคนร้ายทั้งสี่พยายามถอยร่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งผู้พิพากษาสาวกับคนร้าย พลัดตกลงไปในคูจมโคลนทั้งคู่ คนร้ายพยายามดึงแขนเธอขึ้นมาจากบ่อโคลนเพื่อจะพาตัวเธอไปด้วย แต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น คนร้ายจึงตัดสินใจ ทิ้งเธอเอาไว้ในบ่อโคลน ตำรวจที่ตามมาจึงช่วยดึงเธอขึ้น หลังจากนั้นมีการยิงต่อสู้กันระหว่างคนร้ายกับตำรวจ ขณะที่เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือด ร้อยตำรวจตรีเอกอังสนานนท์ ได้โดดเอาร่างค่อมผู้พิพากษาสาวเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอได้รับอันตราย การปะทะเกิดขึ้นเพียงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่คนร้าย จะอาศัยความชำนาญเส้นทางหลบหนีมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศมาเลเซีย กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนับร้อย ได้เข้าล้อมป่าบริเวณนั้นทั้งหมดเพื่อติดตามล่าตัว กำลังตำรวจตระเวนชายแดนและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ร่วมกันสกัดกั้นทางหลบหนี แต่ก็ไม่พบวี่แววของคนร้าย โดยมีการตั้งรางวัลให้กับตำรวจที่ติดตามจับคนร้ายได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย โดยให้ค่าหัวนำจับคนละ หนึ่งหมื่น บาท การติดตามไล่ล่าคนร้ายทั้งสี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำลังตำรวจกว่าร้อยนาย ได้บุกเข้าล้อมวัดทุ่งลุงในอำเภอหาดใหญ่ หลังจากได้เบาะแสว่า นายพยอมแสงอ่อน หนึ่งในคนร้ายที่แหกศาลจังหวัดสงขลาแอบมากบดานอยู่ที่นี่ คนร้ายถูกตำรวจบุกเข้าไปจับในกุฏิหลังหนึ่ง ขณะที่เจ้าตัวกำลังนั่งกินข้าว แม้นายพยอม จะพยายามคว้าระเบิดมือที่วางอยู่ข้างตัวแต่ก็ไม่ทันการ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล็อกคอได้สำเร็จ นายพยอมรับสารภาพว่า หัวหน้าในการวางแผนแหกศาล และจับตัวผู้พิพากษาสาวเป็นตัวประกันนั้น แท้ที่จริงคือนายเกียรติทองเล็กอายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สิบสอง ตำบลพังขาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นผู้ต้องหาคดีปล้นฆ่าหลายคดี แม้นายพยอม จะเปิดปากถึงที่กบดานของพรรคพวกที่เหลือ แต่กลับไม่มีข่าวข่าวว่า ตำรวจสามารถจับคนร้ายเพิ่มเติมได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีกลุ่มนักโทษจับตัวผู้พิพากษาแหกศาล แม้จะจับคนร้ายทั้งหมดกลับมาไม่ได้ แต่อย่างน้อย ตัวประกันก็รอดชีวิตมาได้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ